KKU Future Skill โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่เรา ทำความรู้จักกับ Global Citizenship สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKU Future Skill รายการที่จะมาอัปเดตทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็นสำหรับทุกท่านในยุคปัจจุบันและโลกอนาคต ดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมาพูดคุยกับทุกท่านเกี่ยวกับทักษะที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ Global Citizenship หรือความเป็นพลเมืองโลก ผู้ฟังเคยลองตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า เราคือใครในโลกใบนี้ เรามีความเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกอย่างไร หรือเราจะสามารถมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้อย่างไร คำถามเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Global Citizenship หรือความเป็นพลเมืองโลก ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่า Global Citizenship กันก่อนนะคะ Global Citizenship หรือความเป็นพลเมืองโลกหมายถึงการที่บุคคลมีความตระหนักถึงความเชื่อมโยงของตนเองกับโลก เข้าใจถึงปัญหาและความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระดับโลก และมีความรับผิดชอบที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาหรือขอบเขตทางภูมิศาสตร์ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกของเราเหมือนหมู่บ้านขนาดใหญ่ ที่ทุกคนเป็นเพื่อนบ้านกัน เราต้องพึ่งพาอาศัยกันและร่วมมือกันเพื่อทำให้หมู่บ้านของเราน่าอยู่ การเป็น Global Citizen ก็เหมือนกับการที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของหมู่บ้านโลก ร่วมมือกับเพื่อนบ้านในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วทำไมเราต้องเป็น Global Citizen ล่ะคะ คำถามนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกกว้าง มีความตระหนักถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น และมีทักษะที่จำเป็นในการแก้ไขปัญหา จะช่วยให้ทุกท่านสามารถปรับตัวและอยู่รอดในโลกยุคใหม่ได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ นอกจากนี้การเป็น Global Citizen ยังช่วยให้ทุกท่านพัฒนาทักษะที่สำคัญอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และทักษะการแก้ปัญหา ซึ่งทักษะเหล่านี้ล้วนเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบัน ท่านผู้ฟังคะการเป็น Global Citizen ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ เราสามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ จากการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกของเรา ศึกษาประเด็นปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระดับโลก เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาความยากจน ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และอื่น ๆ เราสามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกผ่านทางสื่อต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ นอกจากนี้เรายังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Global Citizenship เช่น โครงการอาสาสมัคร โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม หรือกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ การเป็น Global Citizen ยังช่วยให้ทุกท่านได้พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆ จากหลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆ สำหรับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ท่านผู้ฟังคะการเป็น Global Citizen ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการลงมือทำและมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นด้วย เราสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวเรา เช่นการประหยัดพลังงาน การลดการใช้พลาสติก การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หรือการช่วยเหลือผู้อื่น การเป็น Global Citizen เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับอนาคตของเราและอนาคตของโลกใบนี้ การที่เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลก มีความตระหนักถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น และมีทักษะที่จำเป็นในการแก้ไขปัญหา จะช่วยให้ทุกท่านสามารถสร้างสรรค์โลกที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน สำหรับท่านที่ยังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย การเรียนรู้เกี่ยวกับ Global Citizenship ยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการศึกษา เพราะจะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจและเชื่อมโยงความรู้ที่เรียนมากับโลกความเป็นจริง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บรรยาย นอกจากนี้การเป็น Global Citizen ยังเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการในยุคปัจจุบัน เพราะองค์กรต่างๆ ต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถหลากหลาย มีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกกว้าง และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ท่านผู้ฟังคะดิฉันหวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจความหมายและความสำคัญของ Global Citizenship มากยิ่งขึ้น และเห็นถึงประโยชน์ของการเป็นพลเมืองโลก ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็น Global Citizen ที่ดีนะคะ ก่อนจากกันดิฉันขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะว่า ท่านผู้ฟังคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดของการเป็น Global Citizen ในยุคปัจจุบัน และเราจะสามารถร่วมมือกันเพื่อเอาชนะความท้าทายเหล่านั้นได้อย่างไร สำหรับวันนี้เวลาของรายการ KKU Future Skill ได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ